ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นแมงมุมยักษ์ ฝันเห็นแมงมุมยักษ์แปลว่าอะไร ฝันเห็นแมงมุมยักษ์แปลว่า ท่านจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องคดีความ จะมีคนมาขอปากคำ จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องในคดีความ ให้หลีกเลี่ยงศัตรูและควรระมัดระวังคำพูด ท่านมีดวงจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ให้ระวังจะมีเรื่องผิดหวังกับเพื่อนกับฝูง จะมีเพื่อนที่ดีมาเยี่ยมเยียน จะได้รับจดหมาย จะได้รับข่าวดีจากทางไกล ให้ระมัดระวังอารมณ์อันรุนแรงของท่านเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหาการทะเลาะวิวาท สภาพแวดล้อมของท่านในตอนนี้ แวดล้อมไปด้วยคนที่ไม่จริงใจ ณ เวลานี้ตอนนี้สภาพแวดล้อมรอบๆท่านเนี่ยเต็มไปด้วยคนที่ไม่จริงใจ ท่านจะได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์บางเรื่อง ซึ่งนำความทุกข์ใจมาให้ เลขนำโชค 394 394 ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาค่ะ